สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหัวไฟของซุปเปอร์ไลท์ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้รหัส RX หนึ่งร้อย นะครับ ทีนี้ขนาดเทียบกับมือนะครับ ข้างในกล่องก็จะมีเหมือนเดิมมี สายคาดหัวกับที่ชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสวิตช์หรี่ไฟนะครับ กันดำน้ำไม่ได้แต่สามารถใส่กันน้ำแบบเดินตากฝน ระยะเวลาการใช้งานอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ส่วนระยะเวลาการชาร์จก็ เท่าประมาณ เจ็ด ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหรี่ไฟให้ดูนะครับ โอเค นี่คือ หรี่นะครับ ยังไม่ได้เปิดเต็มกำลังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟแบบเต็มกำลังของมันให้ดูนะครับ ตัวนี้อ่า อันนี้เปิดเต็มกำลังละครับ นี่ถ้าเปิดเต็มกำลังนี่ใช้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง